สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Honda CRV เป็น Gen 2 ครับ รถปี 2004 รหัส 588 ก็เป็นตัวท็อปนะครับ เครื่องยนต์ 2.0 เกียร์อัตโนมัติ ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 Wheel Drive ไม่เคยแก๊ส วิ่งทางไกลหายห่วงน้ำไม่ดันควันไม่ไหล สภาพพร้อมใช้งานสีสันโดยรวมถือว่าโอเค เครื่องเกียร์ดีมาก เกียร์ไม่มีปัญหาไม่กระตุกไม่รอเข้านิ่ม แอร์เย็นเพลงเพราะ ช่วงล่างโอเค ยางดีสี่เส้นหนาๆ หน้าท้ายเดิมสนิทไม่เคยชน มีโต๊ะปิกนิกอยู่ด้วยครับ ภาษีปี 68 เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ราคาต่อรองกันได้ครับ เจ้าของระบุไว้ รถอยู่ชัยบาดาลลพบุรีครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็ลองแวะไปดูนะครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารกันให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็นรถครอบครัว Isuzu Adventure รถปี 2005 ครับ เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 เกียร์ธรรมดา เป็น 2 Wheel นะครับ ยางปี 2023 สวยตามรูป ไมล์เพียงแค่ 200,000 โล ภายในเบาะ 3 ตอน แอร์เย็นทั่วถึงทั้งห้องโดยสาร วิทยุตรงรุ่น มีกล้องมองหลัง ยางใหม่บริดจสโตน หน้าหลังข้างเดิมน็อตไม่ขยับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยจมน้ำ ยังมีประกันชั้น 3 เหลือถึงธันวานะครับ คันนี้อยู่ซอยวัชรพล 3 รามอินทรากรุงเทพมหานคร ท่านไหนสนใจมองหาไว้ใช้งานอยู่ก็ลองแวะไปดูครับ ไปดูรถ ตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็นกระบะ Mazda Fighter รถปี 2004 ครับ เป็นกระบะแคปสภาพสวยพร้อมใช้ขับทางไกลได้ความร้อนนิ่ง เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 พวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำทั่วรถวิทยุมีฟัง ระบบไฟติดครบ หน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นครบ มีคอกสแตนเลส กระบะปูแม็กไลเนอร์ ชัดสีสวยทั้งเส้น ฝาท้ายปิดเปิดปกติ ล้อแม็กขอบ 15 ยางเปอร์เซ็นต์ดอกหนาๆ ภาษีปี 67 พฤษภานะครับ ก็ขาดไปอยู่หลายเดือนครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ใครหารถเข้าไร่เข้าสวนขนของขายของมีคอก มีแม็กไลเนอร์เรียบร้อยแล้วก็ลองไปดูครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน คันนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับ ก็ลองสอบถามว่าอยู่แถวไหน ส่วนใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็นรถตู้ Mercedes-Benz Vito เป็นโฉม W639 ปี 2005 ครับ เป็นรถรุ่นที่นั่งแล้วนิ่มมาก อย่างกับนั่งเครื่องบินครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ประหยัดมาก เจ้าของระบุว่า 1 ถังไปกับปทุมอุบลสบาย เกียร์อัตโนมัติ เครื่องช่วงล่างเยี่ยมมาก ภายในกว้างนั่งสบายเป็นครอบครัว สนใจมาทดลองขับได้ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงแค่นี้เองนะครับ ท่านไหนสนใจก็ลองขอวิดีโอคอลขอข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยครับ ก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน คันนี้อยู่แถวขนส่งปทุมครับ ท่านไหนอยู่ใกล้ไปเลยครับ ถ้าสนใจรถรุ่นนี้ ถ้าหากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็นกระบะ Mitsubishi L200 เป็นตอนเดียวนะครับ รถปี 1992 เครื่องเดิมดีเซล เครื่องดีไม่พ่นไม่ไอ สตาร์ททีเดียวติด เกียร์ธรรมดา ไว้บรรทุกเข้าไร่เข้าสวน เอกสารครบพร้อมโอนข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ราคาก็เหมาะเอาไว้บรรทุกเข้าไร่เข้าสวนครับ คันนี้อยู่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับ ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนั้นหารถไว้เข้าไร่เข้าสวนก็แวะไปดูครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Pajero 2.4 รถปี 2015 ครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงรายละเอียดที่เจ้าของเขียนไว้ ผมขอเน้นย้ำก่อนเลยนะครับ คันนี้ผมไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ชัดเจน ตรวจสอบแล้วยังไม่มีความผิดปกติใดๆแต่ดูจากราคาดูจากปีรถแล้วราคานี้เพิ่งเคยเห็น ดังนั้นคนที่สนใจรถคันนี้จะต้องไปดูรถได้เท่านั้นนะครับ แล้วควรจะเป็นคนที่ดูรถเป็นเท่านั้นด้วยครับ คันนี้เจ้าของลงไว้ว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 เกียร์ธรรมดานะครับ กุญแจรีโมท เซ็นทรัลล็อก วิทยุ FM CD เบาะหนัง กระจกประตูไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เกียร์ดี เครื่องดี ไม่เคยติดแก๊ส เลขไมล์ 160,000 กว่า ตัดจบที่ราคานี้ไม่มีรถแล้ว เจ้าของระบุไว้อย่างนั้นนะครับ รถอยู่ซอยวัดลาดปลาดุกนนทบุรีครับ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลดูก่อนเป็นเบื้องต้นครับ เพื่อได้รู้ว่ามีรถจริงหรือไม่ แล้วก็ไปตรวจสอบรถ ไปตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็นกระบะ Nissan Frontier รถปี 2004 ครับ เครื่อง 3.0 ก็คงจะเป็นดีเซลนะครับ เครื่องดีเดินนิ่ง สตาร์ทติดง่ายพร้อมใช้งาน เกียร์ธรรมดา เกียร์ดี ท่อดังเพราะ มีคอกเตี้ยพร้อมบรรทุก มีเล่มพร้อมโอน ภาษีปี 61 นะครับ ก็ต้องไปต่อใหม่นะครับ แจ้งต่อเติมคอกแล้ว มาขี่ดูแล้วจะถูกใจ เงินสดเงินผ่อนมาคุยได้ครับ เจ้าของระบุไว้ คันนี้อยู่อำเภอดำเนินสะดวกราชบุรีนะครับ ท่านไหนสนใจมองหารถไว้ใช้งาน แล้วก็มีทั้งเงินสดเงินผ่อนก็ลองไปคุยดูไปดูรถไปตรวจสอบรถดูครับ ตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Wish 2.0 Q Limited รถปี 2004 ครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ มีซันรูฟใช้งานได้ปกติไม่รั่วซึม เครื่องเกียร์ช่วงล่างโอเค ภายในเบาะหนังมียับแต่ทรงยังสวยไม่ขาด ระบบไฟเครื่องยนต์ปกติไม่มีไฟเครื่องโชว์ แอร์เย็น เครื่องเสียง DVD ยางยังใช้ได้ สีไม่สวยแต่ไม่น่าเกลียด ก็ลองไปดูตัวจริงเอานะครับ อย่างนี้ ภาษีเพิ่งขาดกรกฎาคม67 ครับ ราคาต่อรองหน้ารถเท่านั้นเจ้าของระบุไว้ รถอยู่ซอยมิสทีนรามคำแหงกรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ ใครหารถเข้าไร่เข้าสวนก็ลองไปดูคันนี้ดูครับ คันนี้เป็นกระบะโตโยต้าไมตี้ รถปี 1997 ครับ เกียร์ธรรมดา เครื่องดีคัสซีสวย ขับดี ภาษีปี 68 เล่มพร้อม ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ คันนี้อยู่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ สนใจก็ลองขอข้อมูลเพิ่มเติมขอวิดีโอคอลหรือถ้าอยู่ใกล้ก็แวะไปดูรถเลยครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็นกระบะ Mighty X รถปี 1994 ครับ เครื่องดีเซล 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดา แอร์เย็น มีชุดเครื่องเสียงแถม รถขับใช้งานปกติ ใช้งานได้สบาย ภาษีเมษาปี 65 นะครับยังไม่ขาด 3 ปีครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจมองหารถเข้าไร่เข้าสวนขนของขายของในต้นทุนที่ต่ำก็ลองไปดูครับ คันนี้อยู่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาโคราชครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ
Wow.